แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยาแม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมถึงสิบห้ามีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ เรามาฟังคำพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรกันนะคะ ในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ มีดาวสี่ดวงด้วยกันมาสถิตในตำแหน่งตัวตนของท่านนะคะ เรียกว่าภพตนุนะคะ มีดาวอังคาร ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวเสาร์นะคะ ในเรือนชะตานี้บ่งบอกว่าท่านจะมีการทำงานนะคะ ด้วยตัวเองและมีการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งเกิดลาภผลเกิดขึ้นในภายหลังนะคะ เป็นการทำงานระยะสั้นๆก็ได้นะคะ
แม่มดพยากรณ์
หรือถ้า
แม่มดพยากรณ์
ท่านทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ท่านจะเกิดไอเดียใหม่ๆนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะมีคนมาเสนอโปรเจกต์การลงทุนระยะสั้นๆให้กับท่านนะคะ และเพศตรงข้ามก็ให้โชคลาภในเรื่องของการลงทุนในครั้งนี้ด้วยนะคะ ตัวตนของท่านนะคะ ต้องมีการคิดไตร่ตรองนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีสติปัญญาเป็นเลิศในการคิดแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานและเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียกได้ว่าท่านเป็นคนที่อดทนนะคะ ที่มีทั้งสติสัมปชัญญะนะคะ แล้วก็มีทั้งปฏิภาณไหวพริบอย่างพร้อมนะคะ เนื่องจากดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งตนุซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ แต่เดือนนี้นะคะท่านอาจจะเจอปัญหาความสุขส่วนตัวที่หายไปนะคะ ถ้าดูจากลักษณะของดาวแล้วนะคะ ท่านอาจจะเอาตัวเองไปยุ่งกับเรื่องงานทำแต่งานแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของการทำงานที่หาเวลาส่วนตัวไม่ค่อยได้แบบนี้ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ท่านจะมีลาภผลที่ดีๆนะคะ กับคนในครอบครัวของท่านนะคะ ท่านอาจจะได้ของที่ถูกใจเป็นของขวัญของกำนันก็ได้นะคะ ท่านจะมีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องอาจจะมีเงินมีทองมาให้ท่านเป็นลาภผล คำว่าลาภผลคือเป็นสิ่งที่ได้มาโดยไม่ต้องมีการลงทุนก็ได้นะคะ หรือลงทุนน้อยแล้วได้มาเยอะๆนะคะ ได้มาจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้มาจากคนในครอบครัวของท่านนะคะ เป็นคนที่ชักนำและนำพาลาภผลอันนี้มาให้นะคะ สำหรับครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ท่านอาจจะมีการคอนแทคสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างศาสนาแบบนี้ก็ได้นะคะ
แม่มดพยากรณ์
ท่านอาจจะพบเจอกลุ่มเพื่อนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าท่านได้ไปที่ใดที่หนึ่งนะคะ และก็มีการติดต่อประสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องของการทำงานนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการเข้าสังคมใดๆก็ตามแต่นะคะ จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนเพื่อนใหม่นะคะ เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนนะคะ แบบทันทีทันควันนะคะ แบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มสังคมตามที่บอกนะคะ คือเป็นลักษณะของชาวต่างชาติ หรือว่าจะเป็นต่างศาสนาแบบนี้นะคะ ถือว่าดีนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนเดิมๆนะคะ ก็อาจจะหมายถึงปัญหาที่ท่านจะเกิดการแตกหักกับเพื่อนได้นะคะ หรือจะเป็นกลุ่มสังคมที่ท่านอยู่แบบปัจจุบันเดิมๆนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่ให้ท่านต้องจบจากกลุ่มคนกลุ่มนั้นไปแล้วไปเจอกลุ่มเพื่อนใหม่ๆ กลุ่มสังคมใหม่ๆนะคะ และในครึ่งเดือนนี้นะคะ บุตรบริวารจะให้ลาภผลแก่ท่านนะคะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรกันด้วยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจวางลัคนาของท่านนะคะ ดูดวงส่วนตัวของท่านนะคะ ท่านก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเรารู้ดวงชะตาเดิมของเรานะคะ เราสามารถมาบวกลดทอน เพราะดวงชะตาเดิมในการวางลัคนาสามารถใช้ได้ไปตลอดชีวิตนะคะ ท่านจะได้ทราบมาตรฐานดาวนะคะจะได้ทราบองค์เกณฑ์รวมถึงอุดมเกณฑ์และตำแหน่งทุสถานภพรวมถึงทักษะของท่านว่ามีตัวไหนที่ช่วยมาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะคะ เรื่องของการดูแบบโหราศาสตร์ไทยนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของกรรมใครกรรมมันนะคะ บุญของใครบุญของมันนะคะ ไม่สามารถมาเสริมเติมแต่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทำบุญสะสมบุญไว้แต่อดีตอย่างไรนะคะ ดวงดาวจะเป็นตัวที่บอกค่ะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
พยากรณ์ แม่มดพยากรณ์